Nej, altså når du skal
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้นะคะ วันนี้พาทัวร์เข้าครัวกินอะไรดี วันนี้ จะกินบาร์บีคิวซื้อเนื้อมาแล้ว เนื้อ ประมาณ หนึ่ง หนึ่งกิโลจุดสาม ก็ประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้คือเนื้อเนื้อเป็นเนื้อดีนะที่มันติดมัน ที่มันติดมันด้วยเพื่อจะมาทำหมูกระทะ แล้วเนื้อนี้เราต้องไปแช่แช่ในช่องฟิต แช่ตู้แช่ประมาณหนึ่งชั่วโมงมันจะแข็งแล้วเราจะสไลด์มามันจะบางมาก แล้วก็ <coughs> หมูเหมือนกันหมูจะเข้าแช่ช่องช่องฟิตประมาณหนึ่งชั่วโมงอันนี้ ถ้าสองชิ้นน่ะมันสองร้อยห้าสิบ แต่นี่คือชิ้นเดียวประมาณพันเจ็ด พันเจ็ดเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่กรัม ก็ประมาณร้อยสี่สิบเก้า ร้อยสี่สิบเก้าโคนร้อยสี่สิบเก้าโคน อืมอันนี้วันนี้ก็คือกินบาร์บีคิวนะอืมปิ้งปิ้งย่างแล้วก็มีเหมือนบวบแหละแต่มันมันเหมือนบวบแต่มันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เหมือนบวบเท่าไหร่ กับเห็ด เห็ด แล้วก็ มี เบคอนด้วยเอาแบบสองสองอย่างเลยเบคอนสองอย่างเลย อืมแบบอันนี้มันมากอันนี้เนื้อมากต้องเอาแบบสองอย่าง รวมกัน อืม แล้วก็มีผัก ผักก็เป็นผัก ทั้งผักสลัดแล้วก็ผักไอ้นี่ ผักเหมือนเหมือนกวางตุ้งนี่แหละแล้วก็มี นี่ด้วย อืมมีนี่ด้วยอืม แล้ว ส่วนกุ้งเนี่ยมีไข่เยอะนะชอบซื้อมากิน กุ้งนี่ก็แค่ลวกน้ำลวกน้ำร้อนให้มันให้มันน้ำแข็งละลายเราก็กินได้นะคะ น้ำจิ้มของเรา พาทัวร์ซื้อมาเป็นพริก อืมซอสพริกนะซอสพริกเดี๋ยวพาทัวร์จะปรุงรสด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง อืมจะใส่น้ำส้มจะใส่ จะใส่น้ำตาลเพิ่มเดี๋ยวจะทำซอสเองทำความร้อนเอาเอาเองเดี๋ยวเลยเอาซื้อเป็นซอสพริกนี้มาอืม แต่ว่าเออลืมไปซอสพริกบ้านที่บ้านพาทัวร์ก็มีลืมไปเดี๋ยวเอามาให้ดูนี่ค่ะ ซอสพริกแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวมาใส่ความร้อนแล้วก็ใส่น้ำส้ม ใส่มะนาวก็ได้แล้วก็ตำพริก ตำกระเทียมใส่อีกเพื่อจะให้แล้วก็ปรุงรสใส่น้ำตาลจะได้หวานหวานมันจะออกหวานหวานเปรี้ยวๆเผ็ดๆนิดๆอย่างนี้น้ำจิ้มอย่างนี้อร่อยเดี๋ยวพาทัวร์ก็จะทำ เดี๋ยวขอตัวเอา เอาหมูไปแช่ก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงนะทุกคนประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วพาทัวร์จะมาหั่นสไลด์ให้ทุกคนดูว่าสไลด์แบบไหนอืมนะคะเดี๋ยวเรามา แป๊บหนึ่งนะคะอืมพาทัวร์ลืมบอกทุกคนพาทัวร์ทำแล้วนะคะน้ำจิ้มอืม นี่ค่ะ น้ำจิ้ม ก็มีน้ำตาล แล้วก็ซอสพริกน้ำตาลแล้วก็รสดี ใส่ไปก่อนอืม แล้วก็น้ำส้มนิดหนึ่งนะ ให้มันเปรี้ยวๆนิดหนึ่ง อืม มะนาวเราก็มีนะทุกคนแต่ว่า มันมันใส่น้ำส้มเนี่ยอืม ใส่ไม่เยอะ อืม แล้วถ้าเกิดว่าเราเราจะทำไอ จะตำกระเทียมพริกใส่อีกก็ ก็อีกแบบหนึ่งก็คือเพิ่มพริกเพิ่มกระเทียมก็จะอร่อย อร่อยยิ่งขึ้นอืม อืมตอนนี้น้ำจิ้มมันหวานก่อน อืม แต่เสียอย่างเดียวนะทุกคน เผ็ดเผ็ดนิดนึงอืม ถ้าเกิดว่าใครกินไม่ได้ ก็จะให้แบบว่ากินแบบ เป็นอันนี้เอา อืม กินเป็นไอ้น้ำจิ้มไก่เอาอืมใส่เกลือ ใส่เกลือนิดนึงน้ำตาลน่ะสำคัญมากอืม เพราะว่ามันจะได้บอกออกเปรี้ยวๆหวานๆอืม แล้วก็ใส่รสดีนิดนึง ทีนี้พอมันออกเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนิดๆแล้วใช่ไหม พอเราใส่พริกใส่กระเทียมไปอีกมันจะอร่อยมาก มันจะเป็นน้ำจิ้มแบบข้นๆ
Der på vores.
ใส่ต้นเอ ใส่ต้นผักชีนะคะ อืม ใส่ต้นผักชี เสร็จแล้วนะคะกับข้าวไอ้น้ำจิ้มของเรานะเดี๋ยวพาทัวร์จะพาไป จัดผักนี่จ้ะผัก มีบวบ แล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็เห็ด เห็ดแล้วก็อันนี้ฟักทองฟักทอง เดี๋ยวพาทัวร์ก็จะ จัดผักนะคะ อืม นี่ ผักสลัดอืม ผักสลัดนี้ไว้ ห่อเฉยๆเผื่อจะห่อกัน ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เผื่อจะห่อ มันก็จะมีผักนี่ด้วย เผื่อจะกินเล่นๆกันเนี่ย มันจะมีผักแบบนี้ด้วย แล้วก็มีถั่วงอกด้วย ถั่วงอก เยอะไหมคะ ผักของพาทัวร์นี่ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้คือผักของพาทัวร์นะ อืม ก็ อีกจานหนึ่ง โอ้โห ผักเยอะมาก ทุกคนดู อืม อีกจาน อีกอันหนึ่งก็เป็นหมู อันนี้คือผัก อืม น่ากินไหมคะ อืม คราวนี้เรามาเรียง หมูกัน นี่ เบคอนอย่างนี้มันจะมีแต่เนื้อ มันจะหนานิดนึง อืม มันจะหนา แล้วมันก็จะมีแต่เนื้อ ส่วนเบคอนอันนี้ มันจะบาง สองอัน สองอัน อันนี้แบบมันจะ บางนิดนึง แล้วมันก็มันเยอะ แบบนี้เนี่ย มันจะมันเยอะ ต่างกันไหม อันนี้มันจะเนื้อเยอะ อันนี้มันจะมันเยอะ อืม สองแล้วกัน หมูเราเอาออกมาแล้วนะ หมูกับเนื้อ นี่ เรียงเลยนะคะ เนี่ยหมู เราไปแช่แข็งมาแล้ว เดี๋ยวเรามาหั่นสไลด์นะคะ เนี่ยมันจะ มันจะแข็ง เราก็มาหั่นเลย มันจะ เราไปแช่ตู้เนี่ย มัน มันแต่มันจะเย็นมือนิดนึงนะ ทุกคน อืม สไลด์เลย อืม อันนี้เป็นหมูนะ เป็นหมู แล้วก็เป็นเนื้อ เดี๋ยวเราหั่น หั่นหมูก่อน อืม นี่ นี่บางๆสไลด์บางๆ นี่ อันนี้คือคือ อันนี้คือหมูนะ เดี๋ยวพาทัวร์จะผ่าหั่นเนื้อเหมือนกันเนื้อแช่ แช่ตู้เย็นชั่วโมงหนึ่งเหมือนกัน เนื้อมาแล้ว ที่เขาหั่นสไลด์บางๆน่ะเขาเขาแช่แข็งอย่างนี้แหละค่ะทุกคน แล้วเขาก็ใช้เครื่อง อืม แต่พาทัวร์ไม่มีเครื่องมีเครื่องเลย แต่ว่าไม่ได้ใช้นี่ มันเย็นมือนะคะ ทุกคนเย็นมือมากเลย หั่นนี่ ขอโทษเนอะแต่สำหรับใครไม่กินเนื้อนะเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ นี่ทุกคน ก็เรากินได้ทั้งเนื้อทั้ง เราก็หั่น อืม แต่ส่วนใหญ่แล้วเนื้อมันจะอร่อย อืม เนื้อติดมันด้วย โอ้ มันเย็นมือนะทุกคน มันเย็นมือมาก อืม อืม อย่างนี้แหละค่ะ ต้องแช่แข็งไว้แล้ว แต่มันเย็นมือมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนื้ออันนี้ที่มันแพงก็เป็นแบบนี้ เนี่ย มันจะเป็นแบบ มีไขมันแทรกแทรกตรงกลาง มันถึงได้แพง อืม ส่วนหมูก็จะเป็นเหมือนคอหมูย่างอย่างเงี้ย อืม เราก็แล่ตรงนี้มาทำเป็นคอหมูย่างได้ เย็นมือนะคะ พาทัวร์เดี๋ยวพาทัวร์หั่นให้เสร็จก่อนนะคะ เนื้อพอแล้วนะ ที่เหลือใส่ถุงไว้ ส่วนหมู หมูยังไม่ ยังไม่พอ ยังไม่พอ เดี๋ยวจะหั่นหมู อีกสักหน่อย อืม มันก็ไม่ถึงกับแข็งมากหรอกนะทุกคน เพราะว่าถ้าแข็งมาก เราก็หั่นไม่ได้อยู่ดี มันเย็นมือ อืม ถ้าแข็งมากจริงๆนู่นเราต้องใช้เครื่องสไลด์ หมูติดหมูตรงคอ ตรงที่มัน ทำเป็นคอหมูย่างอ่ะ มันจะอร่อย อืม เดี๋ยว เบคอนของเรามัน มันไอ้นี่เกินไป ทุกคน มันยาวเกินไป ต้องตัดซะหน่อย อันนี้เบคอนออกแล้ว นี่เราตัดให้มันสั้นๆ ง่ายต่อการย่าง จะได้ไม่กินพื้นที่ด้วย เนี่ย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวหมูเราก็จะเก็บไว้ จ้า นี่เลย
We're talking about a guy who uses fire to cook. Yes. He uses fire to cook.
นี่กระทะของเรา นี่กระทะแบบนี้ นี่กระผักของเรานะคะ อืม นี่จาน จัดจานเลย
In Manchester.
เราก็เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพาทัวร์ขอกินบาร์บีคิวกันกับครอบครัวนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กด subscribe และกดแชร์พาทัวร์ด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พาทัวร์นะคะ คลิปนี้พาทัวร์ขอไปกินบาร์บีคิวกันก่อนนะคะ เหมือนหมูกระทะนี่แหละ กิน กินด้วยกันนะคะ กินบาร์บีคิวด้วยกันนะคะ ทุกคนและอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์วันนี้พาทัวร์ขอตัวไปกินก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ